สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนลค่ะ มื้อนี้ป้าจะไปถ่ายคลิป ป้าเห็นดอกฉำฉาค่ะ สวยหลายค่ะ ป้าก็เลยแวะลงถ่ายก่อนค่ะ นี่คือต้นฉำฉาใหญ่เนาะค่ะ ดอกเพิ่นก็งามเด้ค่ะ สีชมพูอ่อน ชมพูแก่ แล้วค่อนข้าง ชมพูอ่อน ชมพูแก่ สวยค่ะ ป้าเห็นป้าก็มัก ป้าก็เล็งอยู่หลายมื้อแล้ว ว่าป้าจะต้องมาถ่ายจักคลิปหนึ่งให้ได้ค่ะ ต้นฉำฉาค่ะ งามหลาย ดอกเต็มต้นเลยค่ะ นี่ เทิงบาน บานแล้วก็โรยไปพร้อมก็มีค่ะ ดอกตูมก็หลายค่ะ นี่ เนี่ย อยู่ใต้เนี่ย เย็นค่ะ เย็น นี่ ป้าก็ยังมือใหม่เนาะ มือใหม่ เฮ็ดหยังป้าก็ นี่ เฮ็ดหยังป้าก็ยังบ่ทันได้แบบ ดีเยี่ยมเต็มที่ดอกค่ะ เพราะมือใหม่ ป้าก็ต้องขอโทษด้วย ท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมต้องเบิ่งการถ่ายห่วยๆ ของป้าอยู่ในขณะนี้ แต่ก็ขอบคุณหลายค่ะ ที่ท่านผู้ชมให้ความเมตตาป้ากะปี เบิ่งคลิปให้ป้ากะปีเนาะค่ะ นี่ สวยค่ะ ดอก ดอกฉำฉาค่ะ งามหลาย คือจั่งใดล่ะ เพิ่นคือขนไก่ คือปุยขนไก่ไปซั่นนะคะ งาม งามค่ะ นี่เพิ่นย้อยลงมาต่ำๆ นี่ดอกตูมค่ะ นี่ดอกตูม นี่ คือขนไก่ปุยขนไก่ไปประมาณจั่งซั้นน่ะค่ะ สวย ป้าปีอะมัก ป้าปีอะเป็นคนมักแบบมักธรรมชาติน่ะค่ะ เพราะห่างไกลธรรมชาติมานาน ป้าปีอยู่แต่ป่าคอนกรีตมา 40 กว่าปี ป้าปีบ่เคยเห็นป่าธรรมชาติแบบนี้ ของธรรมชาติแบบนี้ นี่ล่ะค่ะ สวยค่ะ นี่ ต้นฉำฉา เป็นต้นไม้ใหญ่ค่ะ เป็นต้นไม้ใหญ่ นี่ แผ่กิ่งก้านสาขา ให้ความเย็นความร่มเงาค่ะ นี่ เย็นร่มเงาค่ะ แล้วก็มีดอก ดอกสวยงามพร้อมล่ะค่ะ ให้ดอกสวยงามพร้อม รถมอไซค์ป้า ป้าก็จอดเอาไว้ ป้าก็บ่ได้ดับเครื่อง เพราะป้าจะสตาร์ทบ่ได้อีก ป้าก็เลย นั่น นี่ ให้ความร่มเงา ความเย็น ต้นไม้ใหญ่ มีดอก สวยงามค่ะ อยู่ข้างทาง นี่ แผ่กิ่งก้านสาขาไป เย็นมากค่ะ นี่ล่ะ ทุกคนมองข้ามเนาะ มองข้าม แต่ป้าก็บ่เคยมองข้ามดอกค่ะ ว่านี่ล่ะ คือเพิ่นให้ประโยชน์เฮา เฮาได้เห็น ได้มีความสุขกับเพิ่นให้ร่มเงาเฮา ต้นฉำฉาค่ะ มีดอกมีดวง สีชมพูอ่อน อมชมพูแก่ สวยงามค่ะ ค่ะ สวยงามมาก กิ่งก้านต้นใหญ่สาขา สวยงามหลายค่ะ สวยงามค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ